กว่าจะเดินทางมาถึง จุดนี้นะครับต้องผ่านอะไรมามากมาย สวัสดีครับ เอฟ ซี ต้าวหยอง ก่อนที่ศิลปินหลายๆคนจะประสบความสำเร็จหรือว่าจะโด่งดังนะครับ ก็ต้อง ผ่านการเป็นแดนเซอร์ เป็นคอนวอยมาก่อนนะครับ หลายต่อหลายคน มาดูว่าต้าวหยอง แนะนำตัวผ่าน พี่เบลนะครับในการสัมภาษณ์ในวันแรกที่เข้ามาอยู่กับระเบียบวาทศิลป์ว่าเป็นใครชื่ออะไร มาจากไหนนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงของระเบียบวาทศิลป์สุขุสุขคนครับมื้อนี้ผมมีแดนเซอร์ใหม่มา อ่าให้พ่อแม่พี่น้องรู้จักกันนะครับ เพราะว่าเป็นแดนเซอร์ใหม่อีหลีหน้าตาดีนะครับ ปีนี้สิแนะนำให้รู้จักก่อนสำหรับคนแรกนี่ก็สิเป็น
สวัสดีครับ ผมชื่อหมูยองครับ มาจากอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เต้นอยู่เซตไหนครับ
เซตบีครับ
เซตบีได้ยินข่าวว่าเป็นน้องติงลี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ฝากในอยเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามเลยเด้อครับเด้อ
จากเส้นทางชีวิตของคนเราไม่เหมือนกัน จากวันนั้นต้าวหยองได้มายืนเคียงข้าง พี่เบล ในฐานะ น้องชาย ในฐานะศิลปินอีกหนึ่งคน ของระเบียบวาทศิลป์แบบเต็มตัว จากเด็กชาย หมูหยองสู่ต้าวหยองยุคนเดชพลล้ำ โชคชะตาฟ้าลิขิตแต่ถ้าเราไม่หยุดนิ่ง ความสำเร็จก็จะรอเราอยู่ในข้างหน้านะครับ แอดมินเป็นกำลังใจให้ต้าวหยอง ให้ เบลนะครับพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์นะครับให้ก้าวต่อไปในวันข้างหน้าอย่างมั่นคงนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อหมูยองครับ มาจากอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เต้นอยู่เซตไหนครับ
เซตบีครับ
เซตบีได้ยินข่าวว่าเป็นน้องติงลี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ฝากในอยเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามเลยเด้อครับเด้อ